สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ได้เปิดคลิปแล้วครับผม เพราะเอาเบ็ดลง เอาเบ็ดลงปลาก็กินเลยครับผม ปลาใหญ่ครับผม บ่ฮู้ว่าจะได้บ่ ของก้อนหิน เหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อไส้เดือน วิ่งแล้วครับผมวิ่งแล้ว หัวปลาหยังครับผม อุ้ย วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วครับผมวิ่งแล้ว โอ้โหปลายังครับผม ปลาตัวนี้ เป็นจังไร กินแล้วครับกินสองคันเลย เอาไว้นี่ก่อน ครับผม ครับ กินอีกแล้วครับผม เอาคันนี้ก่อน เห็นไหมครับเนาะ ปลาน้ำโขงครับปลาน้ำโขง เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับ ก่อน ติดหินแล้วครับติดหินแล้ว ดูมันก่อนครับผม เอาละครับผม ปลาใหญ่ครับผม เดี๋ยวนะครับเด้อ ครับ มาเบิ่งกันเลยครับผม โทษทีนะครับผม กล้องอาจจะสั่นเนี่ย ครับผม ขอโทษครับผม ครับ มาแล้วครับผม ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เห็นไหม โทษทีครับผม ไม่ได้เปิดคลิป มาแล้วครับ มาแล้ว เห็นไหมครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ปลาใหญ่ครับผม เฮ้ย หมานครับ หมาน หมาน พอแล้วครับผม พอแล้วครับผม ใส่ปลาครับผม ปลาเคิงใหญ่ครับผม ปลาเคิง ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ หมาน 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 เอ้ย ใส่ครับผม เห็นเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่งตีเบ็ดลงกินทั้งสองคันเลยครับผม คันหนึ่งติดอยู่ กับคันนี้เอาขึ้นก่อนครับผม ใส่งามๆเลยครับผม ปลาเคิงแม่น้ำโขง ครับ ยังไม่ติด ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ มื้อนี้ลุงแอร์พาลงโขงนะครับเด้อ พาลงโขงอีกแล้ว มาหาซิดเบ็ด มื้อนี้ใส่เหยื่อไส้เดือนครับผม ใส่เหยื่อไส้เดือน มาตีปลาเลาะฝั่งครับผม บ่ได้ใส่เบ็ดประหลาด ก็เลยมาตีปลา ได้ใส่ไปหาไส้เดือนมา ได้ไส้เดือนมา ก็เลยมาหาตีปลาเคิง ปลาแม่น้ำโขงครับ นี่ครับ ตัวแรกครับผม กินสองคันเลยครับผม คันหนึ่งยังเอาขึ้นมาได้ครับ โกงอยู่นะครับผม ติดหิน ยังโกงยังดึงอยู่ครับผม แต่ว่ายังเอาขึ้นมาได้ เอาตัวนี้ขึ้นก่อน เพราะว่าตัวนี้เอาขึ้นง่ายครับผม นี่ไส้ปลาครับผม ปลาเคิงแม่น้ำโขง เอา โอเคครับผม ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม ใส่สวยๆครับผม ครับผม ครับมาเบิ่งกันครับผม ปลาเคิง แม่น้ำโขงครับผมหางแดง ไส้ประมาณ กายอยู่ประมาณ เกือบโลครับผมประมาณ 7-8 ขีด ครับ โอเคครับผมขอปลดปลาก่อนครับผม ครับ ปลดเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่งามครับผมใส่งาม อ่ะเดี๋ยวชมกันต่อครับผม ครับมาลุ้นเบิ่งตัวนี้ครับจะเอาขึ้นได้บ่ เบ็ดกงดึงตุ๊บตุ๊บตุ๊บครับผมไปลุ้นกัน ครับ เห็นบ่ครับผมเห็นบ่ ครับมาเบิ่งครับว่าตัวนี้ผมจะเอาขึ้นได้บ่ว่า ติดก้อนหินนะครับผม ขาด โอ้ยเสียดาย โอ้เสียดายท่านผู้ชม เบ็ดขาดครับผม ไปเบิดเลยครับผมเบ็ดขาด โอ้เสียดายครับผม ตัวนี้ใหญ่น่าจะใหญ่อยู่ครับ มันเบ็ดโกงเลยครับผมเบ็ดขาดครับผม โอ้เอา ลุ้นกันไหมครับผม ครับท่านผู้ชม ขออธิบายนิดนึงนะครับเด้อ ครับตีปลาแม่น้ำโขงมันเป็นก้อนหินหรือหินลายครับผม ใส่ตะกั่วบ่ได้ผมต้องใส่ตะกั่วธรรมชาติครับผม นี่ครับก้อนหินครับผม ก้อนหิน ส่วนเบ็ดนี่ ผมใส่เป็นเบ็ดเบอร์ 12กับเบอร์13ครับผม เหยื่อส่วนเหยื่อมื้อนี้เด้อใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนครับไปขุดมาเมื่อเช้านี่ ครับเป็นเหยื่อไส้เดือน นี่ครับผมเหยื่อไส้เดือน ครับ ตีปลาเครื่องแม่น้ำโขง ครับเบ็ดนี่สายหนาผมก็ ใส่เป็น 20 ปอนด์โหลดครับผม เป็น20 ปอนด์โหลด นี่ครับ สายหนาผมใส่เป็น20 ปอนด์โหลดครับผม น่าจะแม่นครับผม น้ำหนัก9 กิโล รับน้ำหนักได้9 กิโลครับ ครับมาเบิ่งกันเลยครับผม ว่า จะได้อีกบ่เอาขึ้นมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งขาดครับผมเอาขึ้นมาได้ติดหินครับ ได้ตัวเดียว เอา มาติดตามครับผม เรียบเนื้อแล้วครับผม ครับคันแรกลงไปแล้วครับผม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตีคันหนึ่งกันนะครับเด้อ ครับ เอาเบ็ดมา4 คันนะครับผมเด้อเบ็ดมา4 คัน นี่ครับผม อันนี้เบ็ดตีไปย้อนประมาณ2 คัน แต่ว่าไปใหญ่ ผม น้ำป่าพอกินครับเส้นเบ็ดไปย้อนขึ้นเมื่อละ2 คนมาป่าพอกินเบ็ดผมเลยมาตีไปใหญ่ครับผม ครับนี่คันหนึ่งครับผม นี่ต่อแล้วครับผม เสียงกระดิ่ง เบิ่งว่ามันจะมีบ่ เดี๋ยวค่อยติดตามครับผมตอดตัวนึงละ ให้ประทันครับผม ตัวนี้ตอดครับผม ให้ประทัน นี่โตบ่ หลุดครับ หลุดครับท่านผู้ชม ครับตีลงไปแป๊บเดียวครับ หลุดครับผม คอยติดตามครับผม โอ้เสียดาย หลุดอีกแล้วครับผม ครับตีลงไปแล้วครับผม ก็คอยมาติดตามครับผมเสียดายครับผม หลุดครับผม ครับตัวที่สองขึ้นมาแล้วครับผมท่านผู้ชม มาเบิ่งตัวปลากันครับผม นี่ครับตัวปลาตัวที่สองครับผม มากินได้ไหนบุนี่ เบ็ดดวงใหญ่อ่ะ ปล่อยครับผมปล่อย โอ้ย เห็นดิ้นดิ้นนึกว่าตัวใหญ่ปล่อยแล้วครับผมเดี๋ยวตีกันต่อครับผม ครับมาเบิ่ง ตีกันต่อครับ เนี่ย จะยับมาหมายไว้นี่กัน ครับ ตีไปแล้วครับผม มาคอยติดตามครับว่าจะมีตัวบ่ ครับท่านผู้ชม หลังจากที่เอาขึ้นมาแล้วก็ขาดไป รู้สึกว่าจะสองตัวครับผม ก็บ่เห็นเข่ามาอีกเลย ก็ครับว่าจะย้ายหมายครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหมายใหม่ครับผมคอยติดตามครับผม ครับ ย้ายมาอีกหมายหนึงครับผม ตีไว้แล้วครับครับสองคันครับผม นี่ครับ ก็ค่อยติดตามครับว่าจะมีเสียงกระดิ่งบ่ เขาจะได้เพิ่มบ่ครับผมคอยติดตามครับผม หมอก็ตีลงนะครับเด้อโอเคครับผม กระดิ่งดังแล้วครับตัวนี้ แต่ว่าดังบ่แห้งครับผม รุ่นกันมีโตบ่ ขาดครับท่านผู้ชม ขาด กอหินขาดครับผม ขาดเลย โอ้ย กอหินครับผม หินคม อ่ะ เดี๋ยวค่อยติดตามครับผม ตีไปแล้วครับผม มาลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งครับผม จะมีตัวบ่ ขาดครับ เข้าไปของหินขาด นี่ครับผม เอา คอยติดตามครับ ครับท่านผู้ชม หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งครับผม บ่มีตัวเข้ามาอีกเลยครับผม ตอนนี้ก็ ผมลงมาประมาณ 9 โมงกว่ากับ 10 โมงครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งครับผม ครับ ก็ต้องหิวข้าวแล้วครับผม ก็ต้องได้กลับบ้านแล้วครับผม ต้องคลิปนี้ มาเบิ่งสรุปผลปลาครับผม ว่าจะได้จักโตครับผม บรรยากาศริมโขงครับผม ไปสรุปผลปลาครับผม พาไปเบิ่งครับผม ครับ ปลาที่ได้มื้อนี้นะครับ ขาดสองสามเทื่อครับผม ขาด ปลากินแล้วเอาบ่ได้ครับ หินของขาด ของหินขาดครับผม มันเป็นหินภูเขา นี่ครับ ปลา นี่ครับผม ปลาเคิงครับ ไซส์ประมาณ 7-8 ขีดครับผม ได้ตัวเดียว แต่ตัวใหญ่ตัวแรกกินพร้อมกันครับ เอาบ่อยู่ ของหินเข้าไป ของหินเอาจังไดก็บ่ออกครับผม ขาด ก็สรุปว่ามื้อนี้ก็ได้ปลาเคิงตัวหนึ่งครับผม ไซส์สวย ไซส์สวยครับผม 8 ขีด ประมาณ 8 ขีดครับผม อยู่ประมาณ 8 ขีด ครับ เป็นไงครับผม คลิปนี้ เป็นไงครับ กับปลาน้ำโขงยังขึ้นอยู่นะครับเด้อ น้ำโขงยังขึ้นอยู่ ก็บ่ได้มาใส่เบ็ดประหลาดอีก เพราะว่าเห็นมันขึ้น ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ก่อนจากกันก็ขอกำลังแรงใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องลุงแอร์บ้านนาเลยนะครับเด้อ ว่าคลิปหน้าลุงแอร์จะพาไปหาหยังเฮ็ดหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ